สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าเป็ดน้อยกันครับ เป็ดน้อยสีเหลือง เปิดดูกันเลยครับแทนว้าวมีไข่สองใบด้วยครับเพื่อนๆเอาไข่ออกมาตรงนี้แล้วก็เปิดหัวมันเข้าไปใส่เข้าไปหนึ่งสองแล้วก็ปิดหัวอย่างนี้ทำการเปิดสวิตช์ตรงนี้ แวดแวดแวดนี่จะวิ่งชนถอยแบบนี้ ชนมือแล้วก็โอ้ยโอ้ย ออกมาสองฟองเลยนะครับ เจ้าไข่ มาดูตัวอื่นด้วยครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นระบบชนถอยเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่า Ladybug อืมโอ้ อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าเต่าเต่าทองนะครับ เต่าทอง อืม ตัวนี้ก็เจ้า kingg kong แล้วก็ ไดโนเสาร์ แล้วก็นี่ starfish คือเจ้าปลาดาวชนถอย ตัวนี้ก็คือเจ้า แมวป่านั่นเองครับ แมวป่าว้าว ตัวนี้ไดโนเสาร์แบคิโอซอรัส แบคิโอซอรัสตัวนี้ก็ม้า pony อืม นี่ก็ rabbit กระต่าย อืม อันนี้ก็ไดโนเสาร์สไปโนซอรัส นี่ก็ไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว มาดูนะครับว่าคือสายพันธุ์อะไร มาทางนี้ครับมาวิ่งรวมกัน นี่เจ้าแมวแมวป่าหรือหรือว่ากระรอก หรือแรคคูนไม่แน่ใจ สไปโนซอรัส rabbit กระโดดไปเรื่อยเลยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย